ช่วงโควิดระบาดแบบนี้ แต่เราเบื่อที่จะอยู่แต่ในบ้าน วันนี้ส้มโอขอพาเพื่อนๆ แอบไปพักผ่อนที่ริมแม่น้ำโขง ทัวร์แบบครอบครัว ไม่ใกล้ชิดใคร ป้องกันตัวเอง ป้องกันคนอื่นกันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสวนปาล์มเบอร์รี่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะ ทางลง ที่เราจะไปแคมป์นะคะ ที่นี่เขาก็จะแบ่งเป็นสัดส่วนนะคะ เพื่อป้องกันโควิดนะคะ สำหรับฝั่งนี้นะคะจะเป็นบริเวณของเราเองนะคะ เพราะว่าเราจองเต็นท์นะคะ ค่อนข้างจะนานนะคะ ก็ได้สามารถเลือกพื้นที่ก่อนนะคะ ว่าเราจะ พักอยู่ตรงไหน เพราะเขาก็แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ เพื่อไม่ให้มาอยู่ หลายๆครอบครัวนะคะ มาอยู่ใกล้ๆกัน โอเค ข้างล่างนี้นะคะ จะเป็นเต็นท์ของพวกเรานะคะ เต็นท์ของพวกเราเองนะคะ มีครอบครัวของเรานะคะ ก็จะมีกันทั้งหมดหลายๆเต็นท์เลยนะคะเดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูว่ามีกี่เต็นท์นะคะ ต่อเป็นแรกนะคะ สีฟ้าน่ารักมาก อันนี้คุณตาคุณยาย จะได้ยืน <laughs> โอเค อันนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วก็กางเต็นท์ไปแล้วนะคะงานวิดีโอนะคะ คุณยายก็เริ่มจีขอจีแล้วนะคะ จีข้าวจีกินเรียบร้อยนะคะ ว่าอากาศเย็นนะคะ อากาศตอนนี้นะคะ ประมาณ6 โมง5 โมง5 โมงกว่าๆนะคะ ก็อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ พี่ๆเขาก็เริ่มติดเตานะคะ เพื่อทำอาหารกินกันตอนเย็นนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงนะคะกว่าๆบรรยากาศตอนนี้นะคะ หมอกกำลังลงนิดๆนะคะกำลังบรรยากาศสวยมาก แล้วก็อากาศตอนนี้นะคะ ประมาณ 20 กว่าๆขององศานะคะ วันนี้วันที่ 1 มกรานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆเต็นท์ของเรานะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มากันเลย ตอนนี้นะคะทุกคนก็กำลังทำกิจกรรมของตัวเองนะคะ ก็มีพี่เขาไปอาบน้ำนะคะ ก็บางคนก็ เตรียมอาหารเตรียมเครื่องดื่มนะคะ เพื่อจะ กินเลี้ยงกันเย็นนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะมีเต็นท์นะคะ ทั้งหมดวันนี้เรามากันหลายครอบครัวนะคะ ก็จะมีประมาณ7ประมาณ7เต็นท์นะคะ
มาไกลขนาดนี้ยังจะให้เก็บขวด
เราจะมาดูบรรยากาศนะคะข้างหลัง ฝั่งข้างหลังนี้นะคะ ที่เห็นน้ำอยู่จะเป็นแม่น้ำโขงนะคะ แล้วก็พี่ๆเขาจะอยู่ฝั่งโน้นนะคะเนินฝั่งนั้นเลยนะคะ ก็จะจัดกินเลี้ยงกันฝั่งนั้นนะคะ มีจับฉลากนะคะ วันนี้ก็จะสนุกสนานกันนะคะ เดี๋ยว เราจะพาขึ้นไปข้างบนค่ะทุกคนค่ะ จะพาขึ้นไปข้างบนดูนะคะ ว่าบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะพระอาทิตย์ตกของแม่น้ำโขงนี้นะคะอำเภอสังคมนี้เป็นยังไงไปดูกันเลย ค่ะสำหรับหลายๆมุมนะคะ ที่เราถ่ายรูปไปนะคะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ก็ ถ้าทุกคนมาเที่ยวเนี่ยก็สามารถจองนะคะ เป็นแบบ ที่พักที่เป็นกางเต็นท์ได้นะคะ ไม่เอาเต็นท์มาเองก็ได้นะคะ ก็มาเช่าอยู่ที่นี่นะคะสวน ปาล์มเบอรี่นะคะเขามี เต็นท์ให้เช่านะคะ แล้วก็มีบ้านพักนะคะ ถ้าใครไม่อยากรู้สึกว่าโอ๊ยหนาวไปนะคะ ก็อยากจะอยู่บ้านพักเหมือนข้างบนอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับฝั่งนี้นะคะ ก็บรรยากาศดีจริงๆ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เวลา 5:50 นะคะ เราอยู่กันที่อำเภอสังคม เรากำลังจะขึ้นรถอีแต๊กนะคะ ไปที่ข้างบนนะคะ เพื่อไปดูพระอาทิตย์ ขึ้น <laughs> พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แล้วก็ไปดูทะเลหมอกนะคะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะ ค่ะก็จะมาซื้อบัตรนะคะ เราจะซื้อบัตร คนละ60 บาทนะคะ เพื่อไปขึ้นรถอีแต๊กนะคะ ขึ้นไปข้างบนนะคะ 8โอเค นี่นะคะเราก็ได้แล้ว แล้วก็ อยู่นี่ก็มีมาตรการนะคะ ป้องกันโควิดก็คือลงชื่อนะคะล้างแอลกอฮอล์ใส่แมสทุกอย่างครบถ้วนนะคะ มาเลยไปเราไปขึ้นรถอีแต๊กกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นรถอีแต๊กมาแล้วนะมาถึงนี่เป็นวิวนะคะ คือ สวยมากทุกคนแล้วตอนนี้นะคะกำลังพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะพระอาทิตย์แรกของเรานะคะ ในปี นี้ ประมาณสัก300 เมตรได้นะคะ เรากำลังจะรอดูทะเลหมอกนะคะขึ้นตอน โอเคค่ะตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ แล้วก็หมอกก็กำลังจะขึ้นนะคะ
ไปใหม่ไปแรงๆเลยนะ
โอ้ยไม่เอา
ไม่ไม่เดี๋ยวมันจะได้ภาพ
กลัว
เออเหยียดขาขึ้นตรงๆ อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง เหยียดขา เออเหยียดขาขึ้นชี้เลยอ่ะ
โอ้ยอย่าผลักหนูหนูกลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิวรอเพียบเลย มันจะได้แสง